ไม่มีแข่งขันทำม้วนเนาะ
อยากหยอดแป้งหนาก็ไม่อร่อย
ใช่
แต่คนกินชอบนะคะ
ม้วนยากอีก
เรากินเนี่ยเรารู้
เกินก็
แป้งหนาแป้งบางเรากินเรารู้เลย
แต่วันพุธจะมา
แต่เราทำเป็นถาด
ทำไม่ได้
ใจร้อน
ใจร้อน ฉันใช้พอพอ อ๋อแสดงว่าสูตรนี้ใช้ไม่ได้เลย
ไม่มัน
อันนี้สูตรเยอะ
ปริมาณ
มันเยอะ
มันเยอะ
ไม่ใช่ถึงปริมาณเยอะก็ไม่ได้คุณดูอันนี้10
เปล่าสูตรที่เอามาวันนี้ไอ้ของที่เอามาวันนี้ที่เขาเขียนน่ะ ไม่ใช่สูตรของที่เอามาทำวันนี้
แสดงว่าสื่อสารกันผิด
อันนี้ไม่ใช่
เอาจดมาจด
จดเลยนะ
แต่ว่าตรงนี้เป็นกรรมวิธีก็
เหมือนเดิม
ยุ่ง
ตอนแรก
ถ้าเราจะลดปริมาณลงเราก็ลดกะทิ
เพิ่มได้ลดได้เพิ่มได้ลดได้
แป้งเหรอ
ถ้าอยากจะได้ทำถุงครึ่งก็ลดกะทิ
อ๋อตามสัดส่วน
ก็เหมือนเราทำกายศาสตร์ถ้าเราทำกระทะใหญ่เท่าไหร่กระทะเล็กเท่าไหร่
ก็ไปหารสัดส่วน
นี่เดี๋ยวมันลงตัวเองแหละให้ทำไปเถอะเดี๋ยวมันจะรู้
หม้อละ30 กิโล
ได้ไหมมันจะรู้ด้วยตัวเราเองแต่วันนี้เอามาตรฐานอย่างนี้ไว้ก่อน
เหมือนตอนหยอดเนี่ยมันก็ต้องรู้
เดี๋ยวมา
ทำบางแล้วมันแงะไม่ได้ก็ต้องทำหนาก่อนแล้วมันได้เอง
ได้เดี๋ยวจัดให้
คุณนายสองคุณนายวันที่10เลี้ยงเพล ให้เตี่ยที่วัด
ทำที่วัดเลยเหรอ
ทำที่วัดจะทำอะไรวะ
เจ๊ไม่ใช่
ใส่ไปถุงนึงแรกยังใสอยู่เลย
ยังไม่คุยกับเจ๊วันที่9หลานหนูแต่งหนูจะมากลางคืนมันจะถูกเราหกไหม หนูต้องไปศุกร์กับเสาร์วันอาทิตย์
เพราะว่าถ้าอีกอาทิตย์นึงก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าต้องมีงาน
ตอนนี้ว่าถูกมากลางคืน
ไม่เป็นไร
วันที่10อะอยู่ได้อยู่เรากลับ
น้ำกะทิเราสั่งเขาอ่ะต้องแค่ไหนแค่นั้นนะห้ามเกินนะ
ตอนนี้จะทำอะไรเจ๊
ชั่งน้ำไหมให้เขาชั่ง
เดี๋ยวคุยกันทีเจ๊
ต้องชั่งน้ำไหม
เรากะทำที่เราทำได้ไงที่เราจะทำม้วนแล้วม้วนได้อ่ะ
ไอ้เมื่อกี้กะทิ
อ่ะ
โลครึ่ง
กะทิโลครึ่งอ่ะ
โลครึ่งคือน้ำมันหรืออะไร
ทั้งเนื้อทั้งน้ำ
ทั้งหัวทั้งหางเนี่ย
ไม่ใส่น้ำเลยนะ น้ำใส่ไม่ได้เลยนะ
ถ้าเกินมันจะ
น้ำแช่
ไม่ติดใช่ไหม
ติด ถ้าใส่น้ำเปล่าอ่ะ
ต้องกะทิ
มะพร้าว
ล้วนๆเลย
ใช่ไหม
ใช่ไม่ผสมน้ำ ทั้งน้ำทั้งหัวทั้งหางเนี่ยโลครึ่ง ห้ามใส่น้ำห้ามเติมน้ำน้ำเปล่าอย่างเงี้ย
ไม่ได้
อุ้ยมัน
ไม่ได้
ข้นไปมันใส่ไปเติมน้ำอย่างเงี้ยเสร็จ
พี่โอ๋เดี๋ยวหนูสงสัยว่า
ห้ามใส่น้ำ
ตอนที่เราซื้อเนี่ยกะทิเขา
เขาคั้นมาเลย
ไม่เขา
ไม่ใช่เขาใส่น้ำ
เขาคั้นมาเนี่ยเราจะไปรู้ว่าคั้นทั้งน้ำทั้งเนื้อมา
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้อ๋อ
ทีนี้ถ้าโลครึ่งนี่เราเอาจากไอ้กะทิที่เราขูดมาแล้วได้ไหม ไม่ถึง
ก็นี่ไง
มันต้องมาคั้นให้เป็นน้ำ คั้นให้เป็นน้ำโลครึ่ง โดยที่คั้นไม่ได้ใส่น้ำเข้าไปคั้นนะคั้นกะทิ
เราไม่ได้มาคั้นเอง
ทีเดียวเลยไหม
เขาคั้นมาให้คือเนื้อมะพร้าวโลครึ่งแต่น้ำ2 ถุง
เอาเรื่องกะทิให้เคลียร์ดิ
เนี่ยกะทิโลครึ่งอ่ะ
โลครึ่งคือ
ไม่ใช่
น้ำคือโลครึ่งเนี่ยแบบที่เขาแบบนั้นหรือเปล่านี่
เวลาพี่โอ่งไปสั่งกะทิเขาโลครึ่งเนี่ยเขาใส่น้ำลงไปด้วยหรือเปล่าหรือเขาเอาแต่หัวกะทิเนี่ย
ใส่สิเขาก็ผสมกับน้ำสิเขาจะคั้นออกมาได้ยังไงล่ะ
ได้
แล้วทีนี้เอาตรงไหนโล
แต่เราอย่าเอาน้ำเติมของเราเอง
แค่นั้น
เป็นกะทิโลครึ่งเท่าไหร่เท่านั้น
เดี๋ยวนี่
เดี๋ยวเท่านั้นเราก็จะ
ฟังสมมุติว่าผมจะเอาแบบนี้มาคั้นเนี่ยทำยังไงเนี่ยเอาแบบนี้ในกระมัง
ขนาดให้เขาชั่งโลครึ่งแล้วออกมาเท่าไหร่ให้ได้โลครึ่ง
ให้เป็นน้ำออกมาด้วยโลครึ่งโอเค
โลครึ่งนั่นแหละ
มะพร้าว
แน่โลครึ่ง
เข้าใจเข้าใจ
คนไม่เคยทำขนม
น้ำหรือเปล่าแต่ถ้าน้ำ
สั่งไอ้มะพร้าวที่ขูด
แต่รับรองว่ามะพร้าวทั้งกากโลครึ่ง
คั้นน้ำให้ได้โลครึ่งโอเค
เนี่ยแม่ยังใสอยู่เลย2 โลแล้ว ทำไม่ได้